สวัสดีทุกคนยามดึกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ผีล่าหัว ระวัง ถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ มันจะยังไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว เคยสงสัยกันไหมครับว่าในต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปนั้นมีผีหรือเปล่า ผมเองได้มีโอกาสไปอาศัยอยู่ในลอนดอนนะครับ ไปเรียนบวกทำงาน โดยพักอาศัยอยู่ที่บ้านของป้าผมเอง ตอนนั้นเนี่ยผมเดินทางไปกับแฟนเก่าผมครับ นานมาแล้วนะฮะ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ได้คบหากันแล้วครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าแฟนนะฮะ ในลอนดอนเนี่ยมันจะมีด้วยกันสามโซนนะครับ โซนหนึ่งจะอยู่ในเมือง พวกเส้นถนนช้อปปิ้ง ห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ ย่านบันเทิง โซนสองก็จะเป็นโซนออกมาด้านการศึกษาพวกฟุตบอลฟูแล่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนโซนสามเนี่ยก็คือจะเป็นโซนนอกเลย เป็นธรรมชาติ เป็นเอ่อ park อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งย่านที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยเป็นย่านคนญี่ปุ่น เวสต์แอคตันนั่นเองครับ ซึ่งในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย บริเวณนี้ได้ถูกลูกระเบิดจากฝั่งเยอรมันนะครับ ถล่ม จนราบเป็นหน้ากอง ชาวเมืองเนี่ยไม่มีที่อาศัยครับ คนก็ล้มตายจำนวนมากเลย ทางรัฐบาลก็เลยเร่งสร้างบ้านขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อให้เป็นที่พักอาศัย ด้วยความเนี่ยที่ลอนดอนเป็นเมืองประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานนะครับ ย่อมมีเรื่องราวความตาย วิญญาณหลอนเกิดขึ้นอย่างมากในบริเวณนี้นะฮะ ลอนดอนเองเนี่ยไม่อนุญาตให้เรารื้อทุบบ้านนะครับ ตามใจชอบ จะทำอะไรก็จะต้องขออนุญาตรัฐนะครับ เพราะว่าเขาต้องการจะอนุรักษ์ประวัติศาสตร์เก่าแก่อันยาวนานของเขาไว้ ในบางวันครับผมไปเดินเล่นในย่านทางเหนือ North Acton นะครับ ก็จะเจอสุสานป่าช้าฝรั่ง โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเห็นก็รู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ รู้สึกเหมือนในเกมมากกว่า ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวแต่อย่างใดนะฮะ บ้านที่ผมอาศัยอยู่เป็นบ้านแฝดป้าเนี่ยเป็น landlord ซึ่งปล่อยให้เด็กไทยหรือครอบครัวชาวไทยไปเช่านะครับ ห้องที่ผมเช่าอยู่เนี่ยจะตก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งในบ้านเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ห้า ครอบครัว ผมนอนชั้นบนนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีสามีภรรยาที่เป็นมุสลิมอาศัยอยู่ก็ค่อนข้างใจดีเลยทีเดียวนะฮะ อีกหนึ่งห้องด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแม่ลูกที่ลูกเนี่ยมาเรียนต่อที่อังกฤษนะครับ ด้านบนจะเป็นนักศึกษาหญิงอีกห้องหนึ่งนะครับผม ห้องน้ำเนี่ยมีห้องเดียวใช้ร่วมกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแออัดนะครับ แต่อยู่จริงๆก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะ ในห้องผมนะครับ เดินเข้าไปไม่กว้างมาก ก็จะมีเตียงหนึ่งอันอยู่ทางซ้ายมือ และทางขวามือเนี่ยจะเป็นประตู ประตูที่อยู่สูงจากพื้นขึ้นมาประมาณเกือบเมตรนะครับ แต่มันไม่ใช่ประตูเข้าห้องนะฮะ คนละอันกัน มันเป็นตู้ที่ adapt เอาบานประตูเนี่ยมาทำเป็นตู้นะครับ ไว้เก็บของ มีอยู่คืนนึงครับ ในช่วงหน้าหนาว เป็นค่ำคืนที่มีหิมะตกบางๆนะฮะ ผมก็เปิดฮีเตอร์แบบไม่อุ่นมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนเมืองร้อนนะฮะ แล้วก็ชอบอากาศหนาว ฮีเตอร์มันก็จะมีเสียงลั่นๆนะครับ เสียงเหล็กนิดหน่อย แก๊ก แก๊ก นานๆมันก็จะดังสักทีนะครับ ก็เข้านอนตามปกติไม่ได้มีความกังวลอะไรนะ เพราะมันดังเป็นปกติอยู่แล้ว หลับไปค่อนข้างสนิทแล้วเหมือนกันนะครับ มีความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่อะ ผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้น พบเป็นผีครับผม คือเราอยู่กันสองคนนะฮะ แต่เรารู้ว่าแฟนเราอะนอนอยู่ข้างๆ แล้วที่ยืนอยู่ปลายเตียงนั้นคือใครครับ เป็นผีผู้หญิงฮะ รูปร่างไม่สูงมาก ผมสีน้ำตาลยาวออกดำนะครับ ลงมาใส่ชุดคลุมสีขาว คล้ายกับชุดพิธีกรรมอะไรสักอย่าง ยืนมองผมอยู่จากปลายเตียง นิ่งมากครับ ผมตกใจเป็นอย่างมากฮะ ร้องลั่นบ้านแบบไม่เกรงใจห้าครอบครัวครับ คือปกติจะค่อนข้างคีปลุกกันนะฮะ แต่ว่าคราวนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆครับ ผมร้องลั่นเลยครับผม แต่ความน่ากลัวก็คือผีตนเนี้ยไม่ได้หายตัวไปครับ แต่หันหน้าไปทางขวามือของผม ซึ่งก็คือตู้ที่เปิดไว้นั่นเองนะฮะ ตู้ประตูไม้เก่า ผีเนี่ยวิ่งตึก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 แล้วกระโดดเข้าไปในตู้ใบนั้นเลยครับผม แฟนผมเปิดไฟทันที แล้วก็อีหลอบเดิมครับผม เขามองว่าผมแบบหลอนไปเอง ผีมันไม่มีจริงอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ผมนี่คือโกนไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มาอยู่ลอนดอนเนี่ย เมืองศิวิไลเราคิดว่าจะไม่เจอสิ่งเหล่านี้แล้ว แต่ก็ยังไม่วายมาเจออีกอยู่ดีนะครับผม กลับมาที่เมืองไทยครับ ผมก็ยังคบกับแฟนคนนี้อยู่นะฮะ ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆแล้วแหละที่ผมยังคบกับเธออยู่ มีอยู่คืนนึงครับ ผมก็รู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้วนะ ว่า เอ๊ะ มันมีบางสิ่งอยู่ในห้อง ไม่รู้เป็นไร มันชอบรู้สึกทุกทีเลยนะ นอนกันอยู่ที่บ้านของพ่อแม่ ตอนนั้นยังไม่ได้แยกออกมาอยู่คนเดียวนะ ยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่อยู่ ผมก็เจอครับ เจออีกแล้ว ลืมตาขึ้นมา เจอ เป็นปุยปุยลอยอยู่นะครับ สีขาวๆ อมม่วง คล้ายๆเมฆนะครับ ลอยอยู่เหนือหัว แต่คราวนี้ผมไม่ร้องแล้วฮะ เพราะว่าเริ่มเรียนรู้แล้วครับ มีประสบการณ์ ร้องไปก็โดนด่า สงสัยตาฝาด ก็เลยค่อยๆสะกิดนะครับ ขอเรียกว่าเธอนะ เธอ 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 เห็นไหม เขาก็งัวเงียตื่นขึ้นมาครับ งัวเงีย งัวเงีย พอเห็นเท่านั้นแหละ นิ่ง แล้วเขาตอบว่า เห็น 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 ผมขนลุกเลยฮะ ผมไม่บอกเขาก่อนนะครับว่าผมเห็นเนี่ยเป็นรูปร่างอะไรยังไง ผมชิงถามเขาก่อนว่า ที่เห็นน่ะ รูปร่างเป็นยังไง เขาก็ตอบว่า เป็นปุยปุยเมฆเมฆสีขาวๆ มีแสงม่วงๆ ตอนนั้นผมขนหัวลุกเลยครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีคนอื่น เห็นเหมือนกันกับผม และเป็นสิ่งเดียวกัน อธิบายได้ตรงกับที่เราเห็น หลังจากคืนนั้นครับ แฟนผมเขาก็ต้องเปลี่ยนความคิดเนี้ยไปตลอดกาลเลย ที่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีจริงและผมหลอนไปเองครับ เพราะว่า ครั้งนี้เขาได้มาปรากฏตัวให้เห็น และมายืนยันแล้วว่าผมไม่ได้หลอนไปเองคนเดียวนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ รายการ ผีล่าหัว เรื่องหลอนสำหรับคนนอนดึก ศาสตร์เร้นลับ เรื่องสยองขวัญ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องหลอนในครั้งถัดไป ลาตรีสวัสดิ์